เอาพี่น้อง ดึกดื่นปานใดก็ได้เนาะ
มาเด้อมาเด้อเลิกอะไรให้แซ่บ
อืม อืม อืมย่าง
ย่างหมูจ้า
เออคือกินหมดทุกคนนะพี่น้อง
น่าอร่อยมากเลย
อืมหอมเนาะ
หอม
อืม ควรเสียงกาหน้าฟังเพลง
หมูสามชั้นจ้า
อืม
ย่างสามชั้นนะคะ
อ่าตัว ไอ้ซีมกันนะพี่น้อง ฮ้อนขนาดนี้เนาะ
อืม
เจ้า
เป็นอะไร
แซ่บเนาะ มันของเหนียวฮ้อนเนาะ อืม น่ามีกระดูกวัน
อืมเรื่องกระดูก
อืม นี่ต่างเพิ่นพากันนั่งเล่น พี่น้อง <laughs> ควรนะพอวันบัดนี้ สรุปแล้วตำบักหุ่งเจ้าสิตำอีหลีบ่บัดนี้
ตามมาลีแล้วมืออื่นเนี่ยนะเริ่มเลยแล้ว
อืม
มีให้เล่นได้ขายของได้
อืม
ไปไปกิน
ไป เอาพี่น้องมา ว่าหนาวเนี่ยไปบรรลุงเจียแขนสั่นที่โพนอยู่นี่ เอาผู้เจ้าตามคุณเดิน
อืม ผักจำ
มาสาวเราเมียไปเนาะ
เนอะเขาเมาเขากิน เขาจะกินเขาก็เป็นเมาของเขา
กินเครื่องแก้วหิวเมา
อืม มันเป็นแก้วอยู่
มันก็น่าสาวเรากินดันเว้นเนาะ อืม
แทบมือ
อืม ครับ ผมบ่นอนผมกินเจ้าเองเนาะ
อืม
เงินมันจับกระป๋อมได้เลย
มันน่าเข้าไปแล้วเพิ่นนอนเลยบ่
กอมเอา กินนมเป็นกอมหนึ่ง ดูดหลอดเนาะ
หิวจ้ะค่ะ มาดูดก็ต้องดูดแล้วบังคับ
บัวพอพอเหยาะเอา
น้ำจืดแบบ
อืมบ่นมเปรี้ยว นอนแล้วก็ตบมือก็พอแล้วก็นอน แปะแปะมือเพิ่นน่ะนะ เฮ็ดคือเพิ่นเคยเฮ็ดนั่นล่ะ แซ่บเลยพี่น้อง เป็นคือปิ้งแบบบ่ใหม่เลยเด้อ ปิ้งแบบเตาถ่านนะ อืมเพิ่น อย่าให้เพิ่นมันเพิ่นแซ่บ
อืม
อย่าให้เพิ่นเพิ่นแซ่บเลียปาก เมื่อเก่าครับ มันเอาเมียน หนังกระปุ่นแล้วบ่ว่ากันกิน โอ้ยกินข้าวหลายเลยล่ะ
เด้อ ก็บ่ได้ อ่า ไม่ได้สบาย มันแบบขนาดนี้มัน บักนาวเลย มันจับ มันผักเลย
เพิ่มแคลอรี่เนาะ
อืม บ่แม่นหยังเพราะว่า เราสิใช้พลังงานมื้ออื่น
อืม อื โจนะ อย่าลืมเด้อพี่น้องอุดหนุนเด้อมื้ออื่นเด้อ
อืม
ตำมะฮุงตำมะฮุง
อืม
ตำมะฮุงกุ้งสดได้
เลยสี่นาทีครึ่ง เจเราคือบ่มา เย่เอี่ยเจ้า
กะเพรา
อืม
เราบ่ค่อยสบายช่วง
อืม
It's now.
กินมื้อซ้ำนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ กินสลัดมันละมันเนี่ยบัด
หมูนี่มันนิ่มเนาะ
เออ
อืม มันไม่มันบ่เหนียวมันบ่หยาบคือเนื้อเนาะ
ว่า
อืมเนื้อมันก็หวานอยู่ย่างแบบ
เนื้อนะครับมัน ตรงชิ้นมันอร่อยอีชิ้นเนาะเอามาปิ้งเล็กๆแบบนี้แห้งกักเครื่องนะ
เมื่อวานเราปิ้งกินแล้วเราว่าแซ่บ
แต่ส้มมันบ่ อืม มันมันข่อยที่ว่ามันเหลวเพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดบีบอัดมันเข้าไปซื่อๆข่อยเฮ็ดใส่ถุงข่อยเฮ็ดไว้จั่งซั้นซื่อๆแต่มันแซ่บคือหยังเนาะ
แซ่บของเราอยู่เลย
อืม
อด อ้น ไปนอนมา พาบักเมฆเข้าห้องไป มันดึกแล้ว
อืม
พาลูกไปนอน
เย็นเนาะ
อืม
เนี่ยจอกหนึ่งเหรอ กินจอกหนึ่งให้มันช่วงนั้นนั่น จอกกันนะ ไม่ไหวหรอ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละไม่ไหวละ ก็คอยอุ่มเลยมันตื่นจากปากแล้ว
พ่อเอาน้ำมากินหน่อยเด้อ
เออ ตื่นพอดีกาหน้าก็บ่ได้นั่งคุยแล้ว จะเอาลูกมันแล้วบัดนี้ อืมอันนี้มาอื้ออื้อใส่คอมันน่ะ
กินน้ำเหรอ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม แต่มุมกล้องมัน เอาพี่น้องเนาะ